สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ajanyo โซโล่ YouTube แล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ไทยปี 2563 นะครับ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆจัดแต่งทรงผมแบบง่ายๆนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยาวกันทุกคนนะครับ ท่านผู้ชายเนาะคุณผู้ชายทุกท่าน นี่ออกไปไหนมาไหน ผมก็จะปักหูปักตานะก็จะเป็นแบบ น่ารำคาญนะครับ จะมาแนะนำ ในการจัดแต่งทรงผมแบบง่ายๆให้ทุกท่านนะครับ นี่นะครับ ตัวช่วยของผม ถึง นะครับ แล้วก็นี่ครับ มีแค่นี้ครับ2อย่างครับ ก็ทำให้เพื่อนๆสามารถจัดแต่งทรงผมและออกจากบ้านได้ อย่างง่ายได้ครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะ ตึง ตึงตึงครับใช้ปลายเล็บนะครับใช้ปลายเล็บไม่ต้องเยอะนะครับใช้ปลายเล็บ หรือว่านี่ครับใช้ปลายเล็บนะขอโทษนะครับ ปลายเล็บนะครับมาแล้วก็เอาเนื้อครีมนะเนื้อตรงนี้นะครับ ทำให้เต็มไม้ครับแล้วก็ลูบทั่ว ฝ่ามือนะครับ แล้วก็เริ่มกันเลยครับ นี่ทรงแรกนะ แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ว่าให้ขยี้ขยี้ขยี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้มันจัดทรงง่ายครับ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยครับขยี้แต่ต้องขยี้ให้ทั่ว ทั่วทั้งหัวก่อนนะครับ ขยี้ขยี้ให้ เนื้อมันเข้ากับเส้นผมก่อนนะครับ เราจะได้จัดทรงผมได้ง่ายครับ โอเค แล้วลองเขย่าดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดทรงง่ายๆกันนะครับทรงแสกข้าง ในการออกจากบ้านนะครับเราจะจัดกันแบบง่ายๆเลย นะครับใช้หวีช่วยเลยนะครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังก็ หวีไปเลยครับ เพราะว่าตัวเนื้อมันนะครับจะทำให้ผมมันติดกันนะครับเราก็จะใช้ หวีในการช่วยนะครับ ให้เส้นผมมันขยายออกนะครับ ให้มันติดกันมากครับให้เป็นทรงแล้วก็มือเลยครับ นี่ครับมือเลยครับ มือปัดปัดนะครับ นี่นะครับทรงแรกก็ได้แล้วครับเรียบร้อยง่ายไหมแป๊บเดียวเอง นี่ครับทรงแรกครับแค่นี้ ก็ออกจากบ้านได้แล้ว ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมนะครับ ทรงแรกนะครับนี่ครับ หน้ากากผ้าครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ทุกคนทุกท่านนะครับหน้ากากผ้าจับเต็มทรงแรกเรียบร้อยครับ ออกจากบ้านได้แล้ว ทรงแรกเรียบร้อยนะครับออกจากบ้านได้แล้ว ทรงต่อไปทรงที่สอง เผื่อแบบวันดีขึ้นนี้ว่าเบื่อครับทรงเดียวมันก็เบื่อนะ ทำหลายๆทรงก็ได้นะครับ อุปกรณ์ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เปลี่ยนแค่ข้างครับ เราเปลี่ยนซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนะครับได้เดี๋ยวมาได้หมดเลยครับเนี่ยครับดูเนื้อมันนะครับ นี่ครับเนื้อเส้นกับเส้นผมนะครับ ที่เราใส่ลงไปกับเส้นผมแล้วนะ มันก็ยังเหนียวอยู่เหมือนเดิมครับ เราสามารถเปลี่ยนทรงทั้งวันเราเปลี่ยนได้ทั้งวันครับ แล้วแต่ความชอบความพอใจของเราได้เลยนะครับ ทรงผมอาจจะยาวนิดนึงแล้วก็แต่งเข้าตรงขอบหูนะครับ ขอบหู ด้านข้างฝั่งนี้ก็ ใช้หวีนะครับลูดลงเลยครับปั๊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 บ เพื่อนๆบอก มันจะปักตาไหมมันจะถูกตาไหมเอาไม่ถูกครับ นี่ครับ พอเราใส่ไว้ปุ๊บอ่ะเราจะได้อีกทรงหนึ่งแล้วครับนี่ครับด้านข้างนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบทรงทุยๆนะครับ ที่เราเคยตัดไว้นะครับ ผมยาวมันก็จะช่วยได้นะครับ ใครว่าจัดผมยากไม่ยากนะครับ จัดเองได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าร้านก็ได้นะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นนะ เราได้มาอีกทรงแล้ว นี่ครับ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมครับปังหนึ่ง มาแล้วครับทรงผม ทรงที่สองผ่านไปนะครับ เบื่ออีกอ่ะ ขอทรงแบบเปลี่ยนทรงหน่อยน่าเบื่ออยู่บ้านนะแต่ทรงนี้แนะนำนะครับทรงที่สามนี่แนะนำว่า ให้ทำอยู่บ้านนะครับทำอยู่กับแฟนก็ได้นะครับ ทำอยู่กันสองคนก็ได้นะครับในเพื่อบางคนอาจจะโดนล้อได้นะครับ นี่ครับหรือว่าถ้ามีความมั่นใจสูง จัดไปเลยครับออกจากบ้านได้ครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าทรงมหาไทยนะครับ หรือผมอาจจะพูดผิดหรือพูดถูกต้องถ้ากระทบใครต้องขออภัยด้วยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผมแค่รีวิวการจัดผมนะครับ นี่ครับ พยายามใช้หวีนะครับช่วยนะครับว่าให้มันเท่าๆกันนะครับ เท่าไหม มันบวมๆข้างหนึ่ง ใช้หวีแป๊บ ใช้หวีนะครับ ด้านหลังอะตรงนี้จะง่ายหน่อยนะครับ นี่ครับ อ่ะ เปลี่ยนลุคใหม่ครับ ได้ทรงใหม่อีกแล้วครับและอย่าลืมครับ ก่อนออกจากบ้านนะครับ ปรับเข้าไปครับ ใช้หวีนิดหน่อยใช้หวีนิดหน่อยครับเพื่อความสวยงามด้านข้าง เพื่อนๆนี่ครับ เพื่อนๆก็จะได้ทรงผมทั้ง3ทรงมาแล้วนะครับอ่ะอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับคนที่อยู่บ้านนะครับ ถ้าบอกว่าถ้าจัดแล้วมันยังน่ารำคาญน่าเบื่ออยู่นะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ช่วยนะครับอย่างเช่น นี่เลยครับที่คาดผมครับ เราใส่ เหนือแว็กลงไปแล้วนะครับ ที่คาดผมก็จะช่วยได้ครับ มันจะพยุงนะครับ พยุงทรงผมเราด้านข้างนะครับ นี่ฮะพยุง ตรงกลางด้วยด้านข้างไปด้วยนะครับ ให้มันไปเป็น กลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ ที่เหลือแล้วก็ นี่ครับแล้วก็จัดด้านข้าง ด้านข้างก็จะเหลือนิดหน่อยนะครับ แต่มันทำให้เพื่อนๆสามารถนั่งทำงาน หรือว่าเดินหยิบจับอะไรได้โดยง่ายได้ครับ โดยที่ไม่ต้องมาพึ่งผมมาเกะกะดวงตานะครับ นี่ครับก็เป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ พี่ๆทุกคนนะครับที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนาะ อาจจะมีผ้าแบบนี้ในการป้องกันหน้านะครับ เวลากันแดดนะครับ ผมก็บอกว่ามัน adapt ได้นะ เอาง่ายๆครับ ถ้าอยู่บ้าน หรือว่าพี่อยากใช้ออกไปซื้อของนะครับ ง่ายๆครับ สวมไปเลยครับ ดูนะครับ พับ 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 เอาหูมานิดหนึ่ง นี่ครับ adapt ได้ครับ มันทำได้นะ adapt ได้ทำให้เราไม่เกะกะด้วยครับ จะใช้อยู่บ้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้ออกไปข้างนอกก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็อย่าลืมทุกคนทุกท่านนะครับ นี่ครับ สิ่งที่สำคัญครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้หลายอย่างได้อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะมาใช้ ในช่วงนี้ครับ ใช้อุปกรณ์ที่อยู่ในบ้าน ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ในบ้านให้ไปเกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็นี่ครับ กลับมา กลับมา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 ใช้หวีครับ กลับมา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  ง่ายไหมครับ กลับมาทรงเดิมแล้วครับ นี่ครับ ทรงหนึ่งครับ ทรงที่หนึ่งที่เราทำกันครับ นี่ครับผมเป็นคนที่แบบอาบน้ำเสร็จแล้วผมก็ทำงี้ครับสะบัดสะบัดให้ผมแห้งนะ มันเหมือนอะไรหรือเปล่า <laughs> สะบัดสะบัดให้ผมแห้งเนี่ย <laughs> โอเคนี่ครับสะบัดให้ผมแห้งเสร็จเรียบร้อยผมก็ใส่นะครับ ใส่เนื้อแว็กลงไปนะครับ ที่บน ผมเรานะครับ แล้วผมก็จะจัดทรงแบบง่ายๆนะ จะทำอะไรก็จะง่ายนะครับ แค่นี้ครับ นี่แค่ 2-3 ขั้นตอนนะครับ ที่เราจะออกจากบ้านแบบ ง่ายๆครับ จัดผมง่ายๆ ดูแลตัวเองครับ ช่วงนี้แล้วก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แค่เท่านี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามีประโยชน์ครับ ขอบคุณครับ